ทีมแชมป์ Carabao ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกับแชมป์ เอฟ เอ ครับนี่เป็นไงคุมคุยหน่อย
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนี้ไม่ได้คุยละ
อ่า
<laughs> อ่ะแมนยูเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับแดงเดือดเมื่อวานนี้ยกแรกเตะสี่ทุ่มแต่ห้าทุ่มก็หลับแล้ว นะครับแมนยูเองเนี่ยก็
ครับผม
จัดชุดที่เรียกว่าดีที่สุดเท่าที่จะมีนะครับลงสนามนะครับมีเดริกเองที่ลงมาแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์เนาะ
ครับ
มีการเปลี่ยนตำแหน่ง กองหลังนะครับกองกลางเนี่ยคาเซมิโร่ไมนูแล้วก็บูโน่นะครับส่วน ข้างหน้าเนี่ยแรชฟอร์ด กานาโชแล้วก็เซิร์กเซ่ นะครับส่วนลิเวอร์พูลมาจัดเต็มเลยเนาะ
อืม ครับ ชุดเดิม
นะครับ ฟานไดนะครับกาเฟนแบก แม็กอลิสเตอร์โซบอสไลนะครับซาร่าโชต้าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตนะครับ แมนยูก็เปิดบ้านแพ้ไปเนาะๆครับไม่ถึงเจ็ด ศูนย์สามครับ ก็หลุยส์ดิอาซเนี่ยยิงขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับจังหวะ ที่คาเซมิโร่พลาดนะครับแล้วก็นาทีที่สี่สิบสองก็หลุยส์ดิอาซคนเดิมนะครับสองต่อศูนย์ก่อนที่นาทีที่ห้าสิบหกครึ่งหลังเนี่ยโมฮาเหม็ดซาลาห์จะยิงลูกที่สามนะครับสามต่อศูนย์เลยนะครับ
อืม นะครับ ก็ถือว่า หยุดไว้ที่ สามศูนย์ จริงๆ แมนยูเกมนี้มีโอกาสนะ แต่ว่าก็
ครับ
เหมือนจะไล่มาได้นะครับ แต่สุดท้ายก็อาจจะไม่เฉียบคม แล้วก็อลิสันเบเกอร์นี่ก็ยืนถูกตำแหน่งด้วยนะครับ อ่ะ ซาร่าก็ลงเล่นลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ สาม นัดนะครับ แล้วก็ทำไป สาม ประตู สาม แอสซิสต์นะครับ เดี๋ยวมีควันหลงต่างๆเนี่ยมาพูดคุยแล้วก็เก็บตกหลังเกมกันนะครับ ฟอร์มของแมนยูเนี่ยตรงนี้โอ้ถือว่าน่าสนใจหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อนาคตของทางเทนฮากนะครับ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายจังหวะเลยนะครับ ในเกมนี้ก็ที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลกันนะครับ สองเซนเตอร์
ครับ
นะครับ มาร์ติเนสกับฟานไดเนี่ยมีปะทะคารมกันนะครับ มันเป็นจังหวะที่ทางมาร์ติเนสเนี่ยไปเข้านอกเกมใส่ทางโซบอสไลน์นะครับ แต่จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับฟานได ฟานไดก็เป็นกัปตันทีมนะครับ ก็แสดงสปิริตนะครับ เดินเข้ามาคุยกับมาร์ติเนสนะครับ ก็ที่อ่านปากกันได้นี่แหละครับ ก็บอกว่ามาทำแบบนี้กับฉันสิอ่า ก็เป็นการบอกมาร์ติเนสแหละว่าเอ้ยถ้าเข้าบอลอย่างเงี้ยมาเข้ากับฟานไดดิ
อืม
มาเข้าผมสิ
อ่า
อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ปกป้องลูกทีมนะครับ จบเกมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ บนอัฒจันทร์นะครับ มีเซอร์จิมรัตคลิฟ แล้วก็ป๋าเฟอร์กี้นะครับ มาชมเกมนี้ โอ้โห ไม่ต้องบอกนะครับ ให้ภาพ มันเล่าเรื่องเองนะครับ
ครับ
อันนี้ โอ้โห แหม่
อืม
อืม ตามภาพเลยนะครับคงสุดๆอ่ะ
หงายหน้าผาก <laughs>
อืม
อ่า
นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าแฟนหงเองก็แชร์กันเยอะในโลกโซเชียลนะครับ เป็นภาพที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยไป
ครับ
จูบกล้องนะครับเหมือนที่เจอราร์ดเคยทำได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วแม่
ครับ
วี เอ อาร์ จับล้ำหน้าซาร่าไปก่อนไม่งั้นเนี่ยจะเป็นช็อตที่คลาสสิกอีกช็อตหนึ่ง
อืม
นะครับแต่เจอราร์ดเองก็เจอแซวนะตอนนั้นนะจูบแต่จูบแต่กล้องนะไม่ได้จูบถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก
อืม อืม
อ่า ตอนนั้นก็โดนแซวเหมือนกันนะครับ
อืมมีรูปนี้ไหมซาร่าที่ถ่ายในอุโมงค์ไหม ไม่มีไม่เป็นไร
ซาร่าอุโมงค์เซลฟี่ข้างหลังเป็น
เออ
โลโก้แมนยู
ใช่เพราะว่าอุโมงค์แมนยูทำใหม่ไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
ซาร่าก็เซลฟี่ซะเลย
อันนี้
แสบจัด
เหมือนเขาไปเป็นทีมคอนเทนต์ของลิเวอร์พูลไปบอกให้ป่ะพี่ หรือว่าซาร่าเขาถ่ายน่าจะเป็นทีมคอนเทนต์ของลิเวอร์พูลนะ
ก็ ไม่รู้อะแต่แต่รูปนี้ Impact อะ เออแต่รูปนี้ Impact แน่
อ่ะนะครับดูหลังเกมของเทนฮากหน่อยครับโอ้โหพ่อหนุ่มเทนฮากก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับยอมรับเลยนะครับว่า
นะครับ
แมนยูเนี่ยทำผิดพลาดนะครับการพ่ายแพ้ในเกมนี้เนี่ยมาจากความผิดพลาดส่วนบุคคลอ่ะถ้าเราถ้าเราดูกันเมื่อคืนนี้ก็
ครับ
สองลูกก็เป็นคาเซมิโร่ลูกสามเป็นไมนูแต่จริงๆก็มีคนพูดเหมือนกันว่าอุ้ย
อืม
ก็ทำไงได้กลางมันก็หนักอะไม่มีคนมารับบอลอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับทางแฟนปีศาจแดงนะครับเทนฮากก็ยังบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ดีกว่าสมควรเป็นผู้ชนะแล้วก็ยอมรับผลการแข่งขันลิเวอร์พูลจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดนะครับเป็นเรื่องของคุณภาพผู้เล่นลิเวอร์พูลมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าแมนยูเองก็มีนักเตะที่ยอดเยี่ยมเช่นกันแต่เราต้อง
อืม
พัฒนาขึ้นยังเหลือการแข่งขันอีกหลายนัดจะปรับปรุงเกมของเรานะครับผมรู้ดีว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนในตอนจบฤดูกาลเรามุ่งมั่นเพื่อจะคว้าแชมป์หรือว่าเล่นเพื่อคว้าแชมป์นั่นเองนะครับเทนฮากยังบอกถึงการเปลี่ยนตัวของคาเซมิโร่ออกนะครับเป็นเพราะทีมตามหลังสองลูกก็ต้องเสี่ยงมากขึ้นในการทำประตูนะครับคาเซมิโร่มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมแล้วก็แสดงเห็นแล้วว่าพร้อมปรับตัวมี
อืม ครับ
character ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็จะกลับมาใน ระดับ top ได้อย่างแน่นอนก็มีประเด็นเรื่องของคาเซมิโร่ที่
อืม ครับ
มีข่าวว่าคาเซมิโร่กลับก่อน
อืม
นะครับแต่จริงๆหลายๆสื่อทั้ง Manchester Evening News นะครับหรือว่าทางแมนยูเองก็บอกเลยนะครับว่า คาเซมิโร่เนี่ยอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วก็กลับพร้อมทีมไม่ได้กลับก่อนแต่อย่างใด
อืมนะครับอ่ะก็มันเป็นเพียงแค่เกมนึงอะเนาะ
ครับ
นะครับแฟนแมนยูก็ต้อง อาจจะให้กำลังใจคาเซมิโร่กันต่อแล้วกันนะครับส่วนบริษัทพนันถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับก็แน่นอน
ครับ
ผลที่แพ้ศูนย์ต่อสามเนี่ยก็ทำงานทันทีนะครับ มีอัตราที่เอริกเทนฮากจะโดนปลดพ้นตำแหน่งถือว่าตอนนี้เป็นเต็งสองในเวลานี้แล้วนะครับก่อนหน้านี้เต็งสี่ใช่ไหม
อืม ครับ
นะครับแม้ว่าแมนยูเพิ่งจะ เสริมทัพนักเตะไปถึงสองร้อยล้านปอนด์แล้วเขาเองก็เพิ่งจะต่อสัญญาไปด้วยนะครับขณะที่เต็งหนึ่งเนี่ยเป็นชอนไดนะครับ กุนซือของเอเวอร์ตันนะครับจากการที่ไม่ชนะมาสามนัดรวด ในช่วงออกสตาร์ทเกมลีกนะครับส่วนอันดับสามนี่คือสตีฟคูเปอร์จากเลสเตอร์ซิตี้
ครับ
เต็งสี่เอนโซ มาเลสกาจากเชลซีแล้วก็เต็งห้าครับรัสเซลมาตินจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับเกมหน้าแมนยูเจอเซาท์แฮมป์ตัน
มาเรสกา อ่า
แต่ถ้าแพ้เนี่ย ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อน
อ่าก็ไม่รู้ว่าไม่รู้หัวจะออกใครอะแต่จริงๆโหเกมเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นดูแมนยูแล้วก็อึดอัดเหมือนกันนะถ้าเป็นแฟนแมนยูไม่รู้จะ
เออ อืม
จ่ายบอลยังไงอะ
อืม
คือหน้าก็ไม่เชื่อมกับกลางกลางก็ไม่รู้ว่าจะโอ้จ่ายบอลเสีย
อืม
นะครับ
คือ คือดูแล้วอึดอัดอย่างที่บอก สองศูนย์ แล้วก็อยากจะปิดจอละ
ไวนะเหมือนกันนะสองโดนสองศูนย์
ใช่นะครับอ่ะดูสถิติของคาเซมิโร่หน่อยนะครับ
นะครับ
มีสถิติมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับสองประตูแรกที่แมนเชสเตอร์เสียเนี่ยก็จุดเริ่มต้นมาจากคาเซมิโร่ที่จ่ายบอลพลาดนะครับลูกที่สองคาเซคาเซมิโร่เองก็โดนหลุยส์ดิอาซเนี่ยมาแย่งบอลจากข้างหลังนะครับแล้วก็เสียบอลทั้งสองประตูเนี่ยเป็นดิอาซที่ทำประตูได้นะครับ โดยช่วงพักครึ่งเนี่ยก็ทำให้เอริก เทนฮากเองก็ต้องเอาคาเซมิโร่เนี่ยออกนะครับ ดูสถิติกันหน่อยนะครับสี่สิบห้านาทีจ่ายบอลแม่นยำ
ครับ
เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับชนะการดวลพื้นดินแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสัมผัสบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำในการผ่านบอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ครึ่งแรกครึ่งเดียวดูสิเสียการครองบอล สิบสาม ครั้งครับ
อืม
เยอะมากนะ
อืม
นะครับข้อผิดพลาดมันก็ทำให้ต้องเสียสองประตูนี่แหละนะครับ
ครับ
สร้างโอกาสหรือว่าชนะในการฟาวล์เนี่ยไม่มีเลยโอกาสยิงก็ไม่มีเลยผมว่า ส่วนหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่วันของคาเซมิโร่อะ คือจริงๆในใจลึกๆของแฟนแมนยูอย่างผมผมว่าเดี๋ยวเขากลับมาได้อย่างที่
ครับ
เอริกเทนฮากบอกนะ
อืม
นะครับเพราะว่านักเตะระดับนี้ประสบการณ์เขาโชกโชนอยู่แล้วแต่บางที เมื่อวันที่มันไม่ใช่มันก็กลายไม่ใช่ไปหมดอ่ะ
ครับ
คือในสนามเชื่อว่า ทุกคนมีข้อผิดพลาดเกิดได้ได้ได้กันทุกคนแหละ
ครับ
นะครับแต่ ข้อผิดพลาดของคาเซมิโร่เนี่ยมันกลายเป็นว่ามาเจอแมนลิเวอร์พูลที่ ผีผีเข้าเรียกงี้ผีเข้าได้ไหม
อืม ก็ได้
<laughs> เข้าฝักดีกว่าเรียกว่าเข้าฝัก
เขาฝาก กำลังมั่นใจอยู่ด้วย
เออ อืม
แล้วก็ใช้ อืมเหมือนกับเกม pressing ของลิเวอร์พูลเองก็เปลี่ยนไปในยุคของอาร์เนอร์สล็อตที่ว่าใช้สี่ตัวบนบีบนะครับสู้กลางปีศาจแดงเองก็โอ้โหลำบากเหมือนกัน
อืม ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของ Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน